ฝึกอ่านสระอิ โดยมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กออิกอกิก กออิกอกิก จออิกอจิก จออิกอจิก ดออิกอดิก ดออิกอดิก ตออิกอติก ตออิกอติก บออิกอบิก บออิกอบิก ปออิกอปิก ปออิกอปิก ออิกออิก ออิกออิก ขออิกอขิก ขออิกอขิก ฉออิกอฉิก ฉออิกอฉิก ถออิกอถิก ถออิกอถิก ผออิกอผิก ผออิกอผิก ฝออิกอฟิก ฝออิกอฟิก สออิกอสิก สออิกอสิก หออิกอหิก หออิกอหิก คออิกอคิก คออิกอคิก งออิกองิก งออิกองิก ชออิกอชิก ชออิกอชิก ซออิกอซิก ซออิกอซิก ทออิกอทิก ทออิกอทิก นออิกอนิก นออิกอนิก พออิกอพิก พออิกอพิก ฟออิกอฟิก ฟออิกอฟิก มออิกอมิก มออิกอมิก ยออิกอยิก ยออิกอยิก รออิกอริก รออิกอริก ลออิกอลิก ลออิกอลิก วออิกอวิก วออิกอวิก ฮออิกอฮิก ฮออิกอฮิก ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ กิก กิก จิก จิก ดิก ดิก ติก ติก บิก บิก ปิก ปิก อิก อิก ขิก ขิก ฉิก ฉิก ถิก ถิก ผิก ผิก ฟิก ฟิก สิก สิก หิก หิก คิก คิก งิก งิก ชิก ชิก ซิก ซิก ทิก ทิก นิก นิก พิก พิก ฟิก ฟิก มิก มิก ยิก ยิก ริก ริก ลิก ลิก วิก วิก ฮิก ฮิก